สำหรับข้อถัดมาตรงนี้เราก็ทำแบบเดิมนะครับสำหรับข้อ f เนี่ยผมก็จะมองตัวส่วนทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ให้เป็น u ไปละกัน u เป็น 3 บวกกับ 2e กำลัง x เนาะซึ่งพอเรา diff ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย diff ของ3เป็นค่าคงที่ก็จะหายไปส่วน 2 ตรงนี้คูณกับ e กำลัง x อยู่ diff ได้จะเป็น 2e กำลัง x แล้วก็ dx แบบนี้ไปเนาะสังเกตว่าตรงนี้หน้าตาก็จะคล้ายๆกับพจน์ที่เหลือที่เรามีใน integrate ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ1ส่วน u นะแล้วก็คูณกับ e กำลัง x dx ตรงนี้ผมย้าย 2 มาหารอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ออกมาเป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็ du แบบนี้ไปเนาะดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนใหม่เป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็เศษ1ส่วน u du นะครับตรงนี้เศษ1ส่วน2เป็นค่าคงที่เราทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วก็เศษ1ส่วน u เนี่ย integrate แล้วจะได้เป็น log ของค่าสมบูรณ์ของ u แบบนี้ไปเนาะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับก็คือว่าเราจะต้องอัปเดตค่าตัวบนแล้วก็ตัวล่างด้วยจากเดิมที่เรามี log 4นะก็จะได้เป็น3บวกกับ 2e กำลัง log 4แบบนี้ไปนะครับซึ่งตรงนี้สังเกตว่าเราจะมีว่า expo กับ log เป็นของที่ตรงกันข้ามกันดังนั้นมันก็เลยจะหักล้างกันไปเหลือเป็น4เฉยๆ3บวกกับ2คูณ4เนี่ยจะได้เป็น11ออกมานะครับดังนั้นเลขตัวบนเนี่ยจะมีค่าเป็น11นะ ส่วนเลขตัวล่างจากเดิมที่เป็น0อยู่เนาะเราก็อัปเดตค่าเหมือนเดิมจะได้เป็น3บวกกับ2คูณกับ e กำลัง0 e กำลัง0เนี่ยได้1มา3บวก2ก็จะได้เป็น5แบบนี้ไป โอเค เราก็เลยจะได้ว่าตรงนี้เริ่มมาเราเอา11เข้าไปแทนนะครับก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็ log ของ11เนาะลบออกด้วยเราเอาเลขตัวล่างเข้าไปแทนก็เลยจะได้เป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็ log ของ5แบบนี้ไปนะครับ ส่วนข้อถัดมาตรงนี้ผมก็ทำเหมือนเดิมนะเราจะให้สิ่งที่อยู่ข้างใน root ตรงตัวส่วนเนี่ยเป็น u ไปนะครับ u ของเราจะเป็นโคไซน์ ตรงนี้ผมเขียนเป็นโคไซน์ของ x ยกกำลัง2แล้วก็บวก16แบบนี้ไปละกันเพราะว่าในการจะ diff ตรงนี้เราต้องมาใช้กฎลูกโซ่กับโคไซน์ x ยกกำลัง2ตรงนี้นะครับผมจะมองโคไซน์ตรงนี้เป็นไส้ไปซึ่งตรงนี้ diff แล้วเราก็จะได้เป็น2คูณกับโคไซน์ x ตรงนี้คือการ diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละนะแล้วก็จะต้องคูณด้วย diff ไส้ซึ่ง diff ของโคไซน์เนี่ยจะได้ออกมาเป็นลบไซน์ไปนะครับ diff ของโคไซน์เนี่ยจะได้ออกมาเป็นลบของไซน์ x แล้วก็จะมี dx แบบนี้ไปเนาะซึ่งตรงนี้ถ้าผมจะจัดรูปต่อนิดนึงนะเดี๋ยวผมดึงเครื่องหมายลบออกมาเราจะได้เป็นลบ2แล้วก็คูณอยู่กับ cos x แล้วก็คูณกับ sin x dx แบบนี้ไปนะครับเราเอามาแทนค่าในสิ่งที่โจทย์ให้มาตรงนี้ สังเกตว่าก้อนที่เหลือเนี่ยเราจะมี cos x sin x dx ซึ่งก็จะหน้าตาคล้ายๆกับของที่เรามีตรงนี้นะครับเราย้ายข้างลบ2มาหารอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เราก็เลยจะมีเป็นเศษ1ส่วนลบ2แล้วก็ du ตรงนี้อยู่นะ ส่วนที่เหลือตรงนี้เราก็จะมีเป็นเศษ1ส่วน root u ไปนะครับเศษ1ส่วน root u จัดรูปได้แบบนี้มาถ้าผมจะจัดรูปตรงนี้ต่อนะเราจะมีเป็นเศษ1ส่วนลบ2นะครับ เศษ1ส่วนลบ2แบบนี้นะเดี๋ยวผมขอเขียนเป็นลบเศษ1ส่วน2ดีกว่าเราจะมีลบเศษ1ส่วน2แล้วก็ u ยกกำลัง ลบเศษ1ส่วน2แบบนี้ไปนะครับการที่เรามี root u คือ u ยกกำลังเศษ1ส่วน2เนาะแล้วก็ผมดึงขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็เลยจะกลับเครื่องหมายเป็นลบไป ซึ่งตรงนี้ลบ1ส่วน2เป็นค่าคงที่เราทิ้งไว้อย่างนั้นส่วน u ยกกำลังลบ1ส่วน2เนี่ยเรา integrate เสร็จปุ๊บเราเอา1เข้าไปบวกกับเลขชี้กำลังก็จะได้เป็น u ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะแล้วก็หารด้วยเศษ1ส่วน2อีกตัวหนึ่งตรงนี้ไป สังเกตว่าเราก็จะมี1ส่วน2กับ1ส่วน2ตรงนี้ตัดกันไปได้นะครับก็เลยจะเหลือเป็นแค่ลบของ u ยกกำลังเศษ1ส่วน2หรือก็คือลบของ root u แบบนี้ไปเนาะแต่ตรงนี้อย่าลืมว่าเราต้องทำแบบเดิมด้วยก็คือว่าเราต้องมาอัปเดตค่าตัวบนแล้วก็ตัวล่างตรงนี้นะครับจากเดิมที่เป็นพายส่วน2เนี่ยค่าของเราค่าใหม่นะก็จะได้เป็นแป๊บนึงนะตรงนี้ไม่ใช่บวก11ต้องเป็นบวก16นะครับตรงนี้เขียนผิดตั้งแต่แรกต้องเป็นบวก16ซึ่งที่จริงแล้วตรงนี้ผมแก้มาที่เหลือก็ยังไม่มีอะไรผิดนะครับตัวที่เหลือยังเหมือนเดิมอยู่นะ ทีนี้จากพายส่วน2เนี่ยผมอัปเดตค่าก็จะได้เป็นโคไซน์ ของพายส่วน2ยกกำลัง2แล้วก็บวก16แบบนี้ไปนะครับโคไซน์ของพายส่วน2ยกกำลัง2แล้วก็บวก16เนาะ ตรงนี้คือโคไซน์ของ90องศามีค่าออกมาเป็น0นะครับ0กำลัง2บวก16เนี่ยก็จะมีค่าเป็น16เหมือนเดิมไปดังนั้นเลขข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น16เนาะเลขข้างบนของเราจะเป็น16นะครับ เดี๋ยวเริ่มมาผมแทนตรงนี้เลยละกันเราเอา16เข้าไปแทนก็จะได้เป็นลบของรูท16แบบนี้ไปนะครับส่วนเลขตัวล่างตรงนี้จากเดิมที่เป็น0เนี่ยผมก็อัปเดตใหม่กลายเป็นโคไซน์ของ0กำลัง2แล้วก็บวก16นะโคไซน์ของ0เนี่ยจะได้เป็น1นะครับ1กำลัง2บวก16ก็จะเป็น17ไปดังนั้นเลขตัวล่างตรงนี้ก็จะเป็น17เนาะ เราเอา17เข้าไปแทนก็เลยจะได้เป็นลบของรูท17แบบนี้ไปนะครับตรงนี้ถ้าผมจะคิดเลขต่ออีกนิดหนึ่งนะ ตัวหน้าตรงนี้ก็จะออกมาเป็นลบของ4นะครับแล้วก็ตัวหลังเนี่ยลบเจอลบเป็นบวกก็จะกลายเป็นบวกรูท17แบบนี้ไปเนาะ